แม่มาช่วยหน่อย คนดู 9,000 แล้วนี่ มาเร็ว มาดู มาช่วยเบิ้ล
โอ้ย บอกเกทับพร้อม คนดู 9,000 กูออกเลย อย่างเงี้ย กูออกเลย กูบ่สู้แล้ว บอกคมกูโพด
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ขอเกมหนึ่ง ขอเกมหนึ่ง โอ้ย เอาแต่ใจเจ้าของเถอะเนาะ
เอ้า ของผม 3,800 เจ้ามาเว้าขิงนี่ มันใจมันบ่ส่วง เข้าใจปะ
เบลบอกน้องหน่อยว่าคนดูพ่อเท่าไหร่
แม่งเอ้ย กูบ่อยู่แล้ว กูยอมแพ้ กูบ่ออก กูบ่อยู่อีหลี กูบ่อีหลี
อยู่นำกันเบิดมื้อยังบ่พอ ยังมาพีขอพีเคพีคุยหากันอีกอยู่ มันบ่พอบ่เบิดมื้อ
เอา คือมาเวนี่
จนฮอดดึก สูก็ยังอยู่นำกัน
เอา อ๋อ เอา อ๋อ เอา
เงินนั่น เติมส่งให้ซุมโง่
เอา
อ๋อ
บ่ได้เงินเลยบ่ ก่อนสิกดเติมเงิน ขอถามก่อน
เอา
เอา
นั่งพีเคมันนั่งเอาเงินซุมเจ้าได้เด้
เอา
เอา
50 บาทกับเงิน เพื่อสิหาเงินได้
เอา
ซุมห่านี่หาเงินได้มื้อละเป็นแสน เตะมันหาสแต็กอะ
เอา
คิดวิเคราะห์
โอ้โห มึงตัวแต่คนเข้าบ้านคน โอ้ เหม็นผ่าน เหม็นผ่านติ๊กต็อกเลยอะ
บ้านอยู่คาคือบ่ไปนอนนำกันโลด
เอา
เอา
คือไปยังสั่น
เออ คือออกไปไล่นั่น
คือมาเว้นั่น
ส่งให้กัน หาเงินมาสั่น
โอ้ย ซอยผมแหน่
ส่งให้เขา หาเงินได้เป็นหมื่นละเป็นแสน 200,000
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ โอ้โห โอ้ย ขอบคุณหลายๆ
เอาสิเพิ่ม ถ้าเฮาอยากประสบความสำเร็จในการเป็นดาวพีเคอะ เอาเมียไปเก็บ
คนเบิ่งกูเป็นหมื่น
เอาเมียไปเก็บ
กูนี่คือเบอร์ 1 ติ๊กต็อกเมืองไทยคนต่อไป บักซาลี่เบอร์ 2 มึงเบอร์ 3